ขอสบายดีทุกคนเนาะวันนี้มาชมไฮไลท์ซีบอดลีกซีซันที่13เนาะน,นัดซิงชนะเลิศคุโระวังดีโกหรือว่าสัดิสุกโยโลเนาฮองแซมโศกสมัยพบกับไซชนะโนสังกัดบ้านไลมาเรโอโนเนาะเรโอมาเอโตเอโตมาลุนเก้ดาบระยิ่งไปติดบ็อกซ์ซาลิบาเนาะทางด้านของไซชนะในลูคเปิดมุมเนาะพาทีนี้เปิดมาลูนเมิเก้าต้องไปไเทียบหนอยเนาะพาทีนี้ของไซชนะไลมาเอโตเอโตมาแม็กซี่แม็กซี่ดับระยิ่ิดกันเลย โซลิดสันสุกไหลมาเอตัวดับตัดยิงไปโอ้ยประตรงกอบสุมพมอเลยจังได้ตีสองอนี่มาสันสุกงัดมาเอตัวเนาะวายไดเอตัวมีอีโตเนาะอีโตเนี่ยไรอีโตมาเปียโลเปียโลมาสวนเล่นและไซส,สนะได้รู้เปิดมุมลุ้มประตคาร์ลอ์เปิดมาฝันได้เรียบร้บยอยแล้วเนาะและดาบิดพิยาสันติสุกเอาเลยแทงมาลุ้มนี่แก เกม90นาทีย้าเสมอกับ3-3ไปด่วนกันโตเวลาพิเศษบานไหลมาได้พิมพยาสันทิชุกมาลุมลิเกมยิงไปที่เซฟแล้วชนะเลือซ้ำไปโอ้ยไปตรงก๊อปแล้วจบเกม100นาทีบอลได้มีแนวใดไปดวลกันลูกโทษสันติสุขได้ยิงก่อนนะององตวนกีดมันเลื่องยิงมือซ้ายแล้วยิงไปเรียบร้อยนะลูกแรกของไซสนาเนาะฟุนเดโรตอเล็ด เดวิทปิยาของสันติสุกเนาะอ้าแล้วรื่งยิงเบิ้งซ้ายคือเก้าเนาะแล้วยิงไปเรียบร้อยแล้วเนาะลุยส่วเล็กของไซสนาเนาะแล้วยิงไปยิงกางเรียบร้อยกันเนาะลูมินิเกของสันติสุกเนาะอ้าและวรื่งยิงเบื้งซ้ายคือเก้าเนาะแล้วยิงไปติเซมเนาะยฮันคลับของไซสนาเนาะแล้วยิงไปยิงกางเรียบร้อยอีกแล้วเนาะเวดลีสไนเดอร์ของสันติสุกเนาะอ้าแล้วนื่งยิงกลางเนาะ แล้วยิงไปที่เซฟเนาะโลนานินโยของไซส,สนาเนาะแล้วยิงเบื้องซ้ายเรียยรนะ้อยเนาะลูกสุดท้ายของสันทิสุกเนาะยิงบ่อเข้าขคือแพ้เลยเนาะกูตีแล้วยิงเบื้องขวายิงไปที่เซฟเนาะแซมซีบอร์ดลีซีซานสิบสามเป็นของไซส,สนาเนาะแล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งเนาะสันทิสุกป้องกันหงแซมไว้ได้เนาะสามสมัยแล้วหงแซม